เอา
อัน
นี่หยังนะปะฮะ
200
เอา
140
200
ซื้อมาไหน140
เอาสปอนเซอร์ก็ได้ปะ
เบี้ยนะฮะ
เออ
เบี้ยนะ
เออ
200 แต่เก่าขาย 220
โอ้แบก
มาตรฐาน
เราสี
หก
นี่แบกแบก
อัดก่อนเลยบาท 20
ยาสูบโอ้บ่เอามาบ่เบิดขาดตลาดอีดีบ่อัน
หกกินน้ำแดงกินเบียร์
นี่เนาะโอลิสโอลิส
กินเมื่อยเมื่อยเกือบขับรถมาฮอด
ฝากนี่มาฝากนี่
มาหน่อยจะสู่เขา
ฝากนี่จะครับ
เขาคือประมาณ
เราจะสูบเนี่ยเนาะ
มันบ่ไม่มีเลยบ่มา
อ๋อลงผลิตเขาบ่ผลิตสมอง
แม่น
นั่นบ่ได้ถือเป๋าเงินมานำอ๋อโอลิสอันสีแหล่ๆเนี่ยมันเป็นเม็ดบีบบ่
เดี๋ยวกันนะ
หอมบ่
โอลิฟ
อันนี้เย็นบ่เย็นบ่
หมักไหม้
ของเก่ายังไม่ทันจ่ายเลยมันยืมของมาอีก
ของเก่าไหนอีกพอเป็นนี่ยอดยอด
JN สีฟ้า
150เลย
จักร้อย
150แสน
แบบเม็ดบีบ
150
บีบ
150อยู่ไหน
หนังสือเนี่ย
เออว่าตัวตัวยางไม่ค่อยได้เขาจื้อ
เอาจักสองซองก็ได้40
เท่าไหร่นี่สาวเอ้ย
200จ้า
140
บ่ได้จ้า
ผู้ใดมีเงินทอนมาทอนเด้อเงินค่า150นี่นะผม
อยู่เด้ในค่าไม่จ่าย150
ครับ
ก็จะกินให้
ผมบอกแบ่งให้จอยจ่าย
ซองละ20 บาท
ชื่อแม่ชื่อแรงเนี่ยยาก
ก็พอดี200จ่ายมา
สาวเนี่ย
จ้ะ
กินเหล้าขาว
ค่า
เหล้าขาวเหล้าขาวเมืองคง
แย่เลย
ค่าลงเวลาเลย
เรามักไหมเป็นจังไดเนาะเรามักไหมนี่
เบียร์นี่ก็140
หอม
บาท
บ่หอมบ่
แซ่บ
เรามักไหมร่วมว่าซั่นแบ็คไลออน
เบียร์ไม่เลยโอเคเท่าไหร่นี่สาว
นี่ของแท้
140
เหล้าขาวเมืองคงซีดุน
140นะ
บ่
40
ใจร้ายผู้สาว
สิลองซื้อไปซิมมึงเขายังไม่เคยซิมนี่
กินกับแซ่บ
ผู้สาว
เออขนาด140ได้โอเค
ฉันได้ขายให้เนาะ
ก็ตัวยาก
เบียร์เวียดปะ
ตัวไปนี่ก็ยังว่าหายอยู่
สิต่อให้ยังแหละโอ้โห
บ่ใจอ่อนด้วยเลยมันบ่ใจอ่อน
เดียวเลย
ไม่ยอมใจอ่อนเลยเสือได้ยังไงถังเบียร์
เราไปเส้นเรายาดองเนาะนี่เนาะไปดองยาเนาะคือคักเนาะ
ซื้อไปเขาก็กินเขาสิมาส่ง
เราเมืองคงนี่เนาะ เราขาว
แต่รุ่นกินเองก็เอาไปทิ้ง
ปิ้งไก่นาโป่งแกล้มกับเหล้าขาวเมืองคงเพิ่นว่า
ใส่ น้ำตั้งไว้ทั้งรถ
เนาะอันนี้เคยกินแล้วขวดดำๆ
จริงให้น้ำ
คักอยู่
ใส่ได้
ยาหู
คัดเสบิก
สะเบิดซื้อกิโลนะอร่อย
อันนี้มันเป็นอีหยังนี่
160บ่
โดย
140
ไว้บ่เนี่ยอันนี้อันเบอร์รี่อันอีหยังนี่
เจ้ากะติดต่อเฮาได้
อันขวดสีเขียวๆชมพูชมพูนี่ เป็นไวน์มันเป็นไวน์บ่ครับ
ไอ้ขายเครื่องบ่ได้แม่งสิต่อเฮาอยู่
ซื้อไปม่อมผู้สาวบ่ฮึไวน์นี่ฮะ
เอาน้ำไม่กินเลย
ให้กินกระป๋องถัง
ที่ไม่ต้องสาว
นี่ก็คักอยู่ครับเบียร์สด
มันเดือไงเห็นซ้อนท่ากันอยู่มือนั่น
ติดต่อน้องสาวแล้วก็นะ
เดือละเงิน
ยาสูบก็มีครับยาสูบ ยาสูบ
เงินน้อย
อีหลานี่จักบาทนี่
160ตัวเรา
นี่จักบาทครับ
170
170บ่
นี่ได้170 150
มันถึงราคาแหละค่ะ
อีลาดีว่ะ
แม่น
นั่งลานี่นะนั่งลาเอ้ย170พุ่นบ่
ยาเวียดบ่
โอ้ย
นั่งหล่ะ
แม่นนะคะ
อีหลานั่นยาเวียดเลยเนาะ
มา200เลย
ยาเวียดนาม
200
เออ
เอาไป50 บาท
อันที่ว่าใช่อ่ะ
เป็น400 300 350
นี่ก็สิขายดีจังไหนเบียร์เน่า
500พอดี
เบียร์ลาวเบียร์ลาวเบียร์ลาว
เจ้า
เบียร์ลาว
เจ้าไม่มีคอย
กาหัวเสีย อันนี้กิน
นี่คอย500แล้ว
เพื่อนเจ้าอ่ะไปเจ้าตัวไม่ได้น้ำมาแล้วว่ะ
เออพอดีเอา100
อะไร
ไม่ได้
เออ
โอ้
อันนี้ยังไม่ใจว่ะ
เอาให้ผมบ่
เออ100
ดีดีดีอยู่ซื่อๆก็มีคนเอาเงินให้
หมดแล้วตายละมีเงินหนีมีสินหมดเงินแค่นอกจะเลี้ยงเขาไป
โอ้ยจังไดเนาะสิมียาสูบเม็ดบีบ ฮะลองยี่ห้อใหม่บ่
มัน40
ตอน50
อันนี้อันซองสีเหล่ๆอันนี้กา องุ่นนี่มันเท่าใด
25 บาท
ตัวนี้บ่
จ้ะ
มันเย็นมันเย็นบ่ หอมซื่อแต่บ่เย็นมันบ่
หอม
เป็นจังไดเนาะ หอม
สปอนเอิญ
เปิ้ลบ่ซื้อบ่เปิ้ล
กระทิงแดงกับกินฟรียังสิ
ไปแลกหมดไปทองรถให้เด้อ
อันนี้เย็นโพดอันนี้40 บาทบ่
เจ้าอยู่นี่
ซองละ55
โอ้ น้ำยาไทยมันตัวนี้
พอหอดมือเรามือแรงนี่น้ำมันรถ
เย็นอยู่ตัวนี้
ลงมาแล้วน้ำเลยเราออกมา
มากตัวบลูเบอร์รี่ของจีนนะ
แพ็คละ100เอาเลยแพ็คละ100บ่
โอเค
เดี๋ยวแพงหลายแพ็คละ100ก็เมาเป็นนะ
อันนั้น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 นะ
กินปองใหญ่หลายมันนานเมากินปองน้อยมันยังเมาไว้
เย็น200หุ่น
200อันนั้น
อันนี้140
ฆ่าเชื้อโรคได้
อืม
ซุ่มเขียวๆนั่นบ่ดีป่ะนี่จุ
เอาเอามีจักสร้างมีจักสร้าง
บออันนี้มันบูด มันบูดมันบูด
เบียร์สวรรค์
นะ
บ่คักบ่
มีจักสร้างไหนจะซ่อม
มันบูด
เบียร์สวรรค์เด้อเฮามาสวรรค์เนาะ
บอสวรรค์มันบูด
เอาไหมเอาไหม
<laughs> กาไดโนเสาร์
สวรรค์ก็ร้อยหนึ่ง
เบียร์สวรรค์
อันนั้นละ
อันนี้ดัก
เอาไป
เบียร์ลาวดัก
ที่พี่เคยดำอะ
ก็ได้ผลไม้ยังไงเท่าไหร่ ซ้ำ
เป็นแบบนี้
เออซัมเบอรี่
200
ผลไม้เหรอ
แน่ว่าได้วะ
มันคล้ายๆอย่างเป็นเบียร์หรือเป็นใน สปาย
อย่ามาซื้อซองในสาวเลย
เบียร์
สาวบาท
เป็นโหลดผลไม้
ยังจะรุ่นซื้อสีม่วงมาลองดู
ใช่สีไหน
กามักบักอันมักองุ่นนี่ไหม
เอาลองจากซองในสาวซองอะไร
โอลิสโอลิส
25 บาทจ้า
9 บาท
ว้าว
ไป
ต่อแล้วต่ออีก
มา
แค่ต่อ
thank you ไป
ลองดู
เอานี่มา
การมันสูบดีเดี๋ยวสิมาซื้อดอกเดี๋ยวสิเอาเป็นกระต้อนเลยใช่ไหม
อืม
แต่ว่ายาสูบอันประจำเคยสูบประจำมันบ่มีขาย
เตรียมเมื่อมือนั่นเบิดแล้วสม
แม่ค้าเห็นหน้ามาเห็นหน้า
ขาดตลาดอีหลีเนาะเขาไป ฝากเขาไปซื้ออยู่ในตลาดอยู่นั่นหลักแปดก็บ่มี
เย้ thank you ไปไปไปเบิดไลน์แล้ว
เมื่อหน้า
ลองของ
อันนี้ของใครเนี่ย
โอ้
จับเลือกคาไทยด้วยนี่
ฝากซื้อในอยปะฝากซื้อในอยกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่
นะ
บอกว่ากระยานแล้วกัน
โอ้เดี๋ยวตัดหญ้าไม่ไปเนี่ย
ครับ ลองของ อย่าสูบซ่องละเศร้าเศร้าหาบาท ตัวได้20 บาท <laughs> เป็นที่ใด ลองมึงดู โอ้เหล้าขาวเหล้าเมืองคงเคยสูบ โอเค เคยกินเหล้าโอ้กินเป๊กเดียว
โอ้ยออกบ้านก็จะปิดนี้เราป้า
โอ้โอ้
เดี๋ยวเลย
พระ
ปิดนี้แล้ว
ท่านยังยางคุณเจ้าวันยังไม่ได้หรอปะ ยัง เดี๋ยวผมจะย่างไว้ยังไงบ่ตู้นั่นบ่
ปิ้ง
ครับ
ปิ้งมาเก็บเอกสารครับ โอ้อันนี้มันบ่มีเม็ดบีบตัวนี้ ตุนเสบียงแล้วแรง <laughs> อยู่เรื่องผมนี่150โอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ เป็นการพามาเบิ่ง เหล้ายาสูบอยู่ในประเทศลาวเนาะครับก็ ยาสูบกับเหล้าอยู่ในประเทศลาวก็จะถูกกว่าของไทยนะครับ เพราะว่า ทางลาวเขาภาษีเขามันบ่แพงคือจั่งไทยนะครับ ภาษีสรรพสามิต ภาษีกระทรวงการคลังเขามันบ่ได้อันนี้คืออยู่บ้านเราเนาะก็ ถูกครับยาสูบ ถือว่าโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม